สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters A 2012 นะ ก็เริ่มแรกก็จะมีแบบว่า Sing Mode นะ แล้วก็แกลเลอรี่ แล้วก็ Replay View นะ ส่วนอื่นก็ผมค่อยมาคุยอีกทีนะ อธิบายอีกทีว่าเป็นอะไรยังไง แต่ก่อนอื่นเรามาที่ Sing Mode เลย อันนี้เนื่องจากว่าผมเล่น skill ของพวกKOF All Star ไม่ได้นะ ผมเลยหาเกมที่ว่า พอจะบรรเทา <laughs> บรรเทาความหิวกระหายของการเล่นนะ ของไอ SNK นะของ KOF นี่แหละ ก็เลยมา คุยใน Play Store ก็เลยมาเจอเกมนี้นะ ก็โอเค เล่นได้อยู่ ก็มีดับแรกก็แบบว่า Team Battle นะ แล้วก็ Sing Battle แล้วก็เป็น Tactic อะไรพวกเนี้ย Time Attack พวกนี้ก็มาคุยอีกทีนะ มันมีอะไรมั่ง Endless แล้วว่านไป เรามาที่ Sing Battle ก่อน เอ้ยมาที่ทีมก่อนดีกว่า เพราะทีมมันเป็นเลขหนึ่งไง จะได้มาเรียงง่าย เข้าไปดู
Select your character.
Select to character <laughs> ก็ไม่ต้องไปสุ่มไม่ไอ้เมื่อยรูบี้นะ <laughs> พูดง่ายๆมันมีก็ค่อนข้างจะเยอะนะ เป็นทีมก็ที่ล็อกอยู่ก็เห็นจะเป็นเนี่ย เคียวเนส อันนี้รู้สึกเป็นทีมนะ มีทีม มีหลายตัวที่ผมไม่รู้จักนะ เดี๋ยวค่อยมาว่าอีกทีว่าเป็นใคร เทอรี่ก็มีนะ ฮะเซน ก็มีเค ทีมเคนะ มาครบเลยมีเคนะ แล้วก็คูลา แม็กซิมา ทีมิโอริก็มีเนี่ย โอเค เอาใครที่เอ่ย มา ผมลองเล่นสักคร่าวๆนะ เอาทีม คิมแล้วกัน
悪は許さん。
โอเค
俺一人で十分。
มันมีเลือกสีได้ด้วยนะ อันนี้ล็อกอยู่ใช่ไหม สีนี้แล้วกัน แล้วก็ เอาเป็นเคียวล่างเนี้ย
少しは燃えさせてくれよ。Select the order.
อ๋อให้เลือก เอาเป็น เซตเหรอ เนี่ย2 3 1 2 3มาเจอกับทีมฮิโอริ มาทักทายหน่อย โอ้ยร่างนี้รู้สึกว่าจะหมดไฟหรือเปล่า กระโดด เดี๋ยว โอ้ย อุ้ยไม่โดนไม่โดน นึกถึงพวกไอ้ซอนนี่เป็นเพลย์สเตชันนะโคตรมันเลย จับเครื่อง มา <laughs> ยังไม่ใช่ต้องมาตายเลย อันตรพานในสายตาคิม <laughs> มาชัวเซ็กซี่ skip ไปได้ไหม <coughs> โอ้ย จับโหดดังโหดเฮ้ยแต่ถ้าไม่ตายเจ็บสองแล้ว สิบก่อน โอ้ยเอ้ย โหด มาจะไม่ตายอีกไม่ตก <laughs> ว้าวว้าวว้าว มา โอ้ยไม่ หลบได้มาต้องจับมั่ง มีว่าวด้วย skill เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว นางโหด เนี่ยตื่นมา ตื่นมาดิ จับจ้า ไอ้ผมเหมาคิมเลยเหรอเนี่ย มาชัวร์ ฮะทำไมตายโอ้ยเดียวตาย
気持ちいいでしょ。
เมื่อกี้ไวเปล่าไม่ใช่มาชัวร์เมื่อกี้ไว อันนี้มาชัวร์เมื่อกี้ไว แต่อย่างนี้ตายไวกว่า เนี่ย <laughs> เคลียร์ออกลงมาแล้ว อันนี้มาชัวร์เมื่อกี้เอาไวผมพูดผิดขออภัยนะ มาเค โอ้ย อุ่นต่อยไว มา
なめんじゃねえ。
โดนไหมอุ้ยไม่โดนเหรอ แต่อุตส่าห์ใช้ท่าระดับ3เลยเนี่ยกดตรงเนี้ยมันเป็นท่าระดับ3ไหมตายตายตาย ตาย ถ้าเราอุ้ย ถ้าเราเก็บได้3มันจะแต่นั่นไง เดี๋ยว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  มา
終わりにしよう。
โดน กดตรงนี้เลยนะถ้าไม่ตายตรงเลข0เนี่ย แน่สลบไปซะ Winner บวก point อะไรมาด้วย บวก point 400อะไร
Select the order.
อ่ะอีกสักทีมนะแล้วก็พอเลยผมใช้เคียวมากแล้วก็ตามด้วย คิมเค ตัวหลง เสียดายไม่มีพวกสายเน็ตนะ ตัวหลงตัวหลง ทักทายกันพอประมาณ โอ้ยโอ้ย นี่พ่อมดปีศาจ มา โอ้ย มา โอ้ย เล่นยากเลยอุ้ยเดี๋ยวมือมันยาวฉัดโอ้ยที่มันจิกมันจิกเหยียบเหยียบเหยียบผีเหยียบผีเหยียบผี มา โอ้ย อุ้ย ไม่ค่อยถนัดเลยกับเคียวเนี่ย เอาตายเฉย ผมจะรอมันครบสามท่าไม่ตาย3เกตเดียว อันนี้ไม่เคยเจอใน KOF All Star เลยนะ ที่ส้นหรือเปล่าจำไม่ได้ สองเกตแล้ว มาแม็กแล้วอุ้ย สติแม็กแล้วไอ้ สองก็ได้ <laughs> ตายแล้วก่อน โอ้ย อะไร อ๋อคิม เออ คีมเล่นง่ายกว่าโอ้ อยากชมมันอยากชมมัน เดี๋ยว ถีบก่อนมา คีมไม่มีไปแล้วไม่มีระดับ3เหรอ อ๋อคีมยังไม่แม็กกว่า โอ้โหเนี่ยเดินท่าปลายคาง สนุกเหมือนกันนะ เหมือนกับจอยอดีตใช้จอยเล่นเนี่ยแต่ว่าผมใช้โทรศัพท์ไงอลิซาเบธ น้องสาวของเอส เตะลมเตะว่าว เอ้ยอะ โอ้ยเกือบตาย อ๋อแม็กแล้วแม็กแล้วแม็กแล้ว อ๋อมันได้แค่หนึ่งจริง โอ้ยสองท่า
我が心は決して折れません。
เดือดเดือด มาตัวสุดท้าย โอเค มา อุ้ย สกัดทำไม ติดอยู่แล้ว น่ะ เดี๋ยว ใช้พร้อม <laughs> แฟมันอีก โอ้ยพร้อมแล้วอย่างเมื่อกี้ใช้ โอ้ย โอ้โห มา ไปสิลูก น้าหูยว้าว เตะ ตัดขา <laughs> เตะตัดขา ใช้ไม่ติดเลยของเคเบ้า บวกพอยอะไรของเขา อ่ะ
Select the order.
พอแล้วพอแล้วออมปากออมคอ ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผม จังหวะนี้ก็จะลาไปก่อนนะครับ เอาไว้ผมซื้อโทรศัพท์ใหม่เมื่อไหร่ผมจะมาเล่น KOF All Star ให้ดูนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย